เฮ้ แม่งพังอีกแล้ว เสร็จสักเท ทีนี้ละ จะ <laughs> ได้เข้าไปได้ เอ๊ะอะไร ทำอะไรล่ะ อืมจะมาเป็นฝูงเชียวมึง มันไรกูละจะ เอากลับมาสูงก็ ไม่ใช่อ่าอันนี้แหละ นายคิดว่ามันเหมือนพวกเราเลยนะ ฉันไม่รู้ ไปดีกว่า ไปไม่ได้อะไร <laughs> รอดตายไปหนึ่งมื้อจะอืมอืมไม่ใช่ อะไรอะไร ท่านอยู่นี่ครับ เอ๊ะ หัวเราะครับพี่ครับเอาไปใช้ไปแดก <laughs> ให้รู้จักกูซะบ้างจะ นี่มันคุ้นคุณนะ อย่างนี้มัน <laughs> กูเองเจ้าเก่าเวลาหนึ่งนะ ตายตาย ตาย <laughs> มาแล้ว ตายแย่ จะ ตายจริงๆได้แค่นี้เองเหรอ ใช่ นะ ถ้าชอบกดไลค์ และถ้ารักกด subscribe อย่าลืมสนับสนุนให้กับ คนแคส หน้าตาไม่ดี เสียงไม่ดีไม่มีอะไรดี <laughs> สติไม่ค่อยจะดีแล้วสรุปมีอะไรดีทุยไม่ใช่อ่ะ